เราเสื้อฮูดชุดดำทำธุรกิจสีขาวบนโลกออนไลน์ แชร์กระจุยไลฟ์กระจายส่องแสงสว่างนำทางผู้คน กฎที่มันไม่ดีเราก็คงต้องฉีกให้มันขาดไป สอนฟรีให้ด้วยใจเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่อยู่ในร่างเดิม ทำให้ดูและสอนให้เป็น อยู่ให้เห็นเป็นกำลังใจ เริ่มจากศูนย์ทวีคูณไป เป็นพันล้านแม่มดออนไลน์ แม่มดออนไลน์ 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 ขายดีมีซื้อซ้ำสั่งประจำของแพ็คให้เก็บสะสม ทุนก็จะไม่จมไม่ต้องส่งสินค้าสต็อกไม่ต้องมี ลง
ค่ะ The Magic Academy วันนี้มีความภาคภูมิใจนะคะ ที่ได้พาทั้งครูทั้งโค้ชนะศาสตร์ทางด้านความงาม และการทำการตลาดออนไลน์ มาขึ้นรับรางวัลอันทรงเกียรติ รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีค่ะ รางวัล World Class Award และก็ยังมีหลาย ๆ คนที่ได้รางวัลอะไรคะ Asia Star Award เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนจะออกไปสร้างคุณค่าให้กับสังคม ออกไปช่วยแก้ปัญหาโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องความไม่มั่นใจ ความสวยความงามและคนที่ขาดในเรื่องของพลังงานที่จะสร้างเรื่องดีๆ สร้างเรื่องบวกๆสู่กับประเทศไทย วันนี้พวกเราให้คำมั่นสัญญา ว่าเราจะทำแบบไม่หยุดเพื่อให้ประเทศไทยของเรานะได้เป็นหนึ่งใน top Asia ในเรื่องของด้านความงาม และรางวัลแบบนี้จะส่งต่อกับคนที่รู้จักเรา ใครรู้จักเราเขาจะโชคดีมาก ขอบคุณเวทีนะคะ World Class Award ในวันนี้มากค่ะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณเจ้าภาพ ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณคะแนนโหวต ขอบคุณเสียงโหวตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านออนไลน์เสียงโหวตจากกลุ่มลูกค้าที่วันนี้นะคะ ให้แบรนด์ของเราค่ะ แม่มดออนไลน์หรือว่า The Magic Academy ได้รับรางวัลมากกว่า 30 รางวัลในงานนี้ค่ะ เราสัญญาเราจะทำให้ดีที่สุดถูกไหมคะ
เป็นที่หนึ่งในโลกออนไล
ใครเจอเราคนนั้น โชคดี
น์
เย้
แม่มดออนไลน์
ค่ะ
แม่มดออนไลน์